มาซื้อหมักแตงสดๆจากสวน เอฟ ซี เอ้ย สดๆจากสวนงามๆ ต้นเลนต้นอยู่แถวนี้แหละ บึง โอ้โห เขียวนะ นี่งามๆนี่ เอฟ ซี บึงบึงนี่ ต้นตลูน ตัวนั้นตัวเขียวแล้ววะเออปิดตัวปอตัวความมายาวเนาะ เพื่อสิหมดแล้วหนึ่งนี่กันเนาะ เออพาเดินนอนอยู่พี่เลยแล้ววะ คักล่ะ ปึ้งผู้ย่างจนชุดผู้ได้นะ ย่างชุดผู้จนโค้งมาพี่ ไปย่างไอ้สิ ใครอยากได้มังแตงสร้างได้ เต็มที่เลยสวนนี่ยาว อันนี้เป็นสวนย่อมย่อมที่ได้เนี่ยเจอสวนใหญ่กว่านี้อีกแห่งหลาย สดๆเลยปลูกจากน้ำธรรมชาติเบิ่งเด้อ สาวยูจะให้ไปเบิ่งอ่าน้ำ ที่เขาเจ้าปลูกนะ เป็นแบบไหนเนาะ เอฟ ซี เนาะ ไปเบิ่งนำกัน เขาเจ้า เขาเจ้าปลูกน้ำแบบใดมันจะงามน้ำธรรมชาติดีได้ เบิ่งนำกัน เออมีแต่สวนมักแตง อันนี้ก็แม่ค้าเขามาเอามักแตงสดๆจากสวน นี่สาวยูใช้เบิ่ง น้ำเขาเจ้าปลูกนี่ น้ำธรรมชาติล้วนๆเลยนี่ ผู้ มาเบิ่งนี่ ผู้พระนั่นก็เป็นสวนมักแตง วิทย์นี่ไปก็เป็นสวนมักแตงจนสุดเครือห้วยเครือนี่เลยได้ เอฟ ซี รู้ไหม ผู้น้ำนะเขียวลืมๆอยู่ น้ำธรรมชาติอีหลีอันนี้นะ มันก็งามดอกบริมีสารพิษอีจัง โอ้วังน้ำเขาเจ้าก็มานอนใส่มอง เอาปูเอาปลาขึ้นไปกินเลยเผา สวนหมักแตงเนาะเราปลูกหมักแตงแล้วก็ปลูกหมักอึน้ำในสวน สดๆใช่ไหม นั่นก็จะเป็นปลูกไปไปได้ย่างไปพุ่นไป โอ้ตัว อันนี้เจ้าแม่นสวนหมักแตงครับ อันนี้เจ้าแม่น สวนแบบ คักไอรีผู้ งามแท้ๆยอดหมักอึกะ ผู้น้องหมอกน้องไม้กะ เขียวลืมเลย เขายังปิดหมักแตงอยู่ตอนนี้ มันมีทั้งหมักแตงขาว กับหมักแตงอ่า เขียว สองสายพันธุ์เนาะเราปลูก ย่างไปเบิ่งเขาเจ้าปิดไป สีข้าวถึกซอยอยู่บ่ละบัดนี้ หลังจากมันมาพิดซอยเราไปจะใครได้เด้ เรากำลังปิดอยู่ ข้างนี่ก็แม่นไอ้นี่เนาะ
แม่นบ่นี่แหละ
อืมนี่ปิดกันแล้วตับ เรียบร้อย ชุดๆงามๆ แต่งจากสวน
แตงเขียวมันชาวกับปิดมันนี่แหละมันได้เป็น
เออ
มันเป็นเต็มสิบปีเลยโอ้รอบเลยสิบมีห้าหกสิบหมื่น ของยามนี่มันบ่อยากเป็นมากกว่าเลยนะ
บ่
มันคือยาม เดือน หนึ่งเดือนสองครับ
อ้าวมันคือเป็นนั่นนะปกติงานที่เป็นบ่แม่นบ่
มันยังมีหมากพางงามเห็นมีแต่หมากดอกพางดอก
เอ
มีดอกมีดอกผู้
อ
มีดอกแม่มีเครือนึงมีแต่
ส่วนหลายแล้วดอกผู้หลายกว่าว่าซั่นซะ
เออดอกผู้หลายกว่า
อืม
คือยามนั้นจนบ่อยากมีดอก
เสียงเรา
ดอกผู้
ถ้ายามเดือนหนึ่งเดือนสองนะเนาะ แสดงว่าทุกปีถ้าเจ้าปลูกอยู่นี่ตลอดแม่นบ่
ปลูกมาเลยหมากแตงนี่
บ่อนนี่หาได้ทุกๆปีต้องมาปลูกอยู่นี่เนาะ
ปลูกอยู่นี่ตลอดปลูกหมุนเวียนเนื้อที่มันไม่ได้ปลูกบอลเก่าอะไรเงี้ย เราเราก็ปลูกตลอดอีก
เออ ฮอดยามโพดแล้วก็น้ำท่วมบ่นี่
เออนับท่วมอีกงวดหนึงก็ยาแล้ว
ลงอีกงวดหนึ่งก็ถือว่าจบเนาะปีนี้
อันนี้ก็เที่ยงแล้วยาน้ำน้ำมันหัวปีแล้วก็แล้ว
เออ ปลูกเฮาลงมือปลูกนี่ฮอดบ่สองเดือนแล้วจังได้ขาย
หมักแตงขาวมีแต่สามสิบห้าสามสิบเจ็ดวันจะปิดอ่ะ
มักแตงขาวได้ขายก่อนมักแตงนี่เนาะ
อันนี้ตัวนี้สี่สิบห้าวันแตงเขียว
เออ
นับแต่มือเอาลงดินโลด
ได้มากนะเจ้าค่ะได้มากนะได้นะ
บัวละบ้านหักษาได้กะ บ่ฮอดอี
เดี๋ยวพี่พี่เชิงกันเดี๋ยว เออ เออแนวนั้นเนาะ เปิดน้ำใส่คลองนี่เลยบ่
ไม่แล้วเปิดใส่คอมาแล้วก็หดมันมันหดหลายมือเลย เปิดใส่คอกระชากเข้าละ
เออแนวนั้นเนาะวิธีหักจา ปีหนึ่งได้ปลูกลงได้ลงได้ลงดินสามเทื่อบ่
สามเทื่อสี่เทื่อปีนี้ไม่ได้ นั้นจะโจ๊ะเขาปิดคลองเลยหุยน้ำ
แล้วก็หยุดก่อนบัดน้ำมาจังได้พากัน
แต่ต้นปีเท่านั้น
อืม ผักไอหลี ปลูกผักในอื่นน่ะบ่ได้เนาะ บ่อยู่
ได้นะ มันบ่ไหวแห้งข้าแห้งเลยอะ
เออ มักแตงแล้วใครแน่พอได้รุดลงเนาะ
ก็เราปลูกผักปลูกนะครับปลูกลายมันก็บ่อยากได้ขายหลาย
มันหลายคนปลูก
แตงอาศัยส่ง
แม่นเลยถึงแหละ
ส่งสักแค่
เขามาเอาว่าชวนเราว่ะ
มาเอาเถอะกับ ฝากไปนะบางปีเขามันมันมันขาดแล้วก็ได้เขาก็มาเอา
อืม
ส่งรักเช้าส่งเพียง ไปเช่าพัดเลย
อืมแม่นความการขายเขาต้องไปทุกทุกที่ที่เขาสั่ง โอ้หัก มันบ่อยากมีหลายแม่นความแล้วว่า
มันน่ะปิดบ่ได้โดนมาแก่
มันเป็นอะไร
ทิศหนึ่งทิศปลาแล้วก็ ห้วยเลย คือมันอื้อมาอย่างไร
งามขนาด
ปิดโดน
เบิ่งกว่า มะอึนี่ ปลูกเทื่อเดียวแล้วได้ปิดจักเทื่อจ้ะ
โอ้มือ ในเรื่องดูมันปิดยอดปิด
เออมันได้ขายยอดดอก โคตรหมด
ขายดอกขายซอมมากน้อย
อันนี้เพิ่นได้
มากใหญ่แท้มันก็ได้
อันนี้เพิ่นได้ขายแต่มาก
อันนี้มีขายแต่มากมัน
ปิดชุดๆชุดๆเลย
สาลีบ้าน
เออเขานิยมสาลี
ถ้าทอดหมูโม่เลยบริปูบ้านยังไม่เขาเฮ็ด
เนาะแม่นแหละอยู่บ้านแต่เจ้ายังบ่มีของหมู่ สาลีเขาปลูกทางเดย ทางในพุ่นบ่
บ่ได้อยู่นอกต่อไปนี่ดิดิ ต่อไปขึ้นกันนี่มาวันนั้นกำลังปลูกได้
แม่นบ่น้ำสิท่วมก่อนเอา
จังหวะ เงินเขาเอาแล้วมาเอาเอาเลยเนี่ยเนาะ
อืม ไปฮอดเฮือนจังยินไปชัง
เงินเงินไป
เห็นยายกำลังไปแม่นหน่อไม้แกง ถามเอาเบอร์ก็บ่ได้ลิ้นโทรศัพท์จังบ่ได้ฮู้ได้ว่า พอดีเขาพามา
น้องสาว
ตอนนี้เราก็มาถึง เถียงเราแล้วป้อเบิ่งไหม อันนี้มันแตงขาวเนาะอันนี้แหละ เรากำลังจะจัดใส่ถุง โอ้มันแตงขาวอุ่นโตอุ่นตูนอยู่ อืม งามแต่แต่ โอเค เอฟ ซี เอ้ยสาวนุก็มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศสวนแตง มาเอามักแตงชุดๆจากสวนเลยเนาะสะอาดปลอดสารพิษ กินกระแซบอร่อย โอเค บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป